โอเคนะครับผมก็สวัสดีด้วยแล้วกลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกรอบหนึ่งนะครับก็วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละครของ Super Vegeta ตัวนี้ นะนี่ก็เป็น Super Vegeta ของภาค Android Cell Saga นะภาคเซลนะตอนกำลังสู้กับกำลังบวกกับร่างเซลร่าง2อยู่นะเป็นฉากน่าจดจำเหมือนกันฉากเตะ ท้องของ Vegeta นะฮะท่าเตะลูกเตะโคตรเท่เลยนะ <laughs> นะครับก็เป็นฉากที่กำลังเตะท้อง Vegeta เอ้ยเตะท้องเซลล์สิเตะท้องเซลล์ร่าง2นะครับไม่รู้มันเตะท้องมันเตะไข่นะดูเหมือนเตะไข่นะดูเพราะดูหน้าเซลล์ดิ โหแบบทุกข์ทรมานมากแบบจะตายอ่ะจะตายอ่ะ <laughs> นะฮะนั่นแหละนะก็โอเคเป็นตัวละครสายตัวดีสีม่วงตัวนี้นะครับก็จะมาแปล skill ว่ามันทำอะไรได้บ้างมีความสามารถในการทำอะไรได้บ้างแล้วก็จะมาเล่นจริงให้ดูว่ามันเก่งขนาดไหนนะครับถ้าใครรู้แล้วก็สามารถข้ามตรงนี้ไปได้เลยเดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงทีนึงก็ได้อะไรอย่างงี้อันนี้ผมจะแปล skill นะครับนะก็โอเคตามนั้นนะโอเคนะครับเริ่มจาก ผู้นำก่อนละกันนะผู้นำครับนำให้กับสีม่วงนะฮะคีบวก3แล้วก็ทุกอย่างบวก 90% นำทุกอย่างที่เป็นสีม่วงนะฮะตัวดีตัวร้ายนำได้หมดเลยถือว่าผู้นำที่ดีนะเอามานำในด่านแบบด่าน VDUC ก็นำได้เพราะว่านำสีม่วงนะสีม่วงแบบสีม่วงเลยอ่ะไม่ต้องเป็นตัวดีก็ได้ตัวร้ายก็ได้อะไรตัวไหนก็ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับขอให้เป็นสีม่วงก็พอแล้วนำดีด้วยนำได้แบบโอเคเลยเพราะว่านำคี3แล้วก็ 90% นะครับถือว่าโอเคถือว่าโอเค นะ แล้วก็ถ้าไม่ตายนะครับถ้าไม่ตายนี่คือก็โอเคนะผมว่าดีเลยแหละนะก็จะทำการตีแบบ supreme แล้วก็เพิ่ม ATK ใน turn นั้นนะครับเมื่อโจมตีบวก 50% ทำให้มันตีแรงเพิ่มขึ้นถ้าเกิดว่าติดเบิ้ล2รอบเนี่ยติดเบิ้ลอีกรอบนึงเนี่ยหลังจากการโจมตีไปแล้วรอบนึงใช่ไหมก็จะตีแรงขึ้นมาอีกก็คือเหมือนเป็นการ buff ATK ภายใน turn นั้นที่มันโจมตีแหละ buff ไป1 turn นะงั้นเนี่ยถ้าเกิดมันติดถ้าเกิดว่าตัวนี้มันติดเบิ้ลเนี่ยมันจะตีแรงมากมันจะตีแรงรอบ2มันจะตีแรงขึ้นไปกว่ารอบแรกมากๆเพราะว่ามันเพิ่ม ATK 50% 1 turn นะครับ ก็ต่อไป Passive Skill นะครับ Passive Skill นะฮะก็ ATK Defense ตั้งต้นมา 80% นะครับมีให้มา 80% ตั้งต้นเลย buff มาแบบง่ายๆอย่างนี้นะฮะตั้งต้นถือว่าดีมี ATK Defense พร้อมนะครับเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็จะเพิ่ม ATK Defense อีกนะครับสูงสุดถึง 120% เลยนะโอ้โห buff แบบมหาศาลพลังแห่ง Super Vegeta นะพลังกล้ามโตนะฮะ buff ATK Defense สูงสุดถึง 120% นะฮะก็อยู่ที่จำนวนเลือดของเรา ก็คือยิ่งมีเลือดเยอะยิ่ง buff เยอะ ก็คือยิ่งมีเลือดเยอะจะยิ่ง buff ทั้ง ATK Defense เยอะเลยสูงสุดถึง 120% ก็คือตัวเนี้ยเวลาเปิดมาเนี่ยมันจะ full power เลยนะครับเหมือนตัวละครที่ผมรีวิวไปคลิปที่แล้วเหมือนของโกคู3 ECA อ่ะคือเปิดมาปุ๊บมันจะตีได้แรงสุดๆไปเลยมันจะแบบว่า over power มากนะครับ ยกเว้นถ้าเลือดเราต่ำหรือว่าเลือดเราโดนไปเหยียบกับดักระเบิดตอนเริ่ม turn ก็อาจจะแบบเลือดลดลงมาก็อาจจะแบบว่ายังตีได้ไม่แรงสุดนะ <laughs> แต่ก็คือง่ายๆก็คือยิ่งเลือดเต็มอ่ะจะยิ่งตีแรงยิ่งเลือดเยอะยิ่งตีแรงแล้วก็ยิ่งถึกด้วยแต่ถ้าเลือดน้อยหรือว่าเลือดครึ่งหลอดก็จะอาจจะว่าเปราะลงมาหน่อยเปราะลงมาหน่อยเรื่องเกราะเรื่อง defense เรื่อง NK ก็จะลดลงมาตาม passive ของมันนั่นแหละนะลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะยิ่งเลือดเยอะยิ่งเพิ่มเยอะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วกลับกันก็คือยิ่งน้อยก็ยิ่งลดน้อยเหมือนกันอะไรแบบนั้นนะครับประมาณนั้น นะแล้วก็ไม่หมดนะครับ ตัวนี้จะทำการการันตี critical นะตีแล้วจะทำการการันตี critical hit แบบว่าตีติด critical ชัวร์ๆนะครับเมื่อเจอศัตรูที่เป็นประเภทของ Android ที่เป็นศัตรูนะเวลาโจมตีใส่ศัตรูประเภท Android เนี่ยมันจะตีเข้า critical แบบชัวร์ๆ 100% เนี่ยโคตรดีนะตรงนี้เป็นแบบ Android <laughs> เป็นนักฆ่า Android นะฮะเป็นตัวละครที่แบบ เจอกับสาย Android ได้ดีมากเลยแบบต่อกรได้โคตรดีเพราะว่ามัน critical ชัวร์ๆนะ ดังนั้นเนี่ย critical จากกลางกระดานไม่ต้องอัพมาแบบอัพไม่ต้องอัพมาเลยอะถ้าใครจะเน้นให้มันเล่นตามงานนะเน้นเล่นแบบเน้นเล่นตามแบบตามด่านประเภท Android อะไรอย่างงี้นะแต่จริงๆไม่เล่นด่านไหนก็ได้ตัวนี้นะครับเล่นได้ทั้งหลายด่านเลยไม่จำเป็นต้องเป็นงานเฉพาะไปหน่อยอะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าในด่านเช่นด่าน Android Cell Saga ประเภท Android นี่คือตัวนี้เหมาะมากเพราะว่าเจอกับ Android ทุกตัวที่เป็นในด่านนั้นนะมันจะ critical ทุก turn เลยจะดีมากเลยนะฮะนั่นแหละผมก็เลยอัพ critical มา9นะครับแล้วก็อัพเบิล12ไปเลยเบิ้ลจะเยอะสุดเพราะว่าจะได้เอามาเพิ่ม ATK เพิ่มไปอีกก็คือติดเบิ้ล2รอบภายใน turn ก็จะดีมากนะครับตีไม่ตาย2รอบนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปเพราะว่ามันเพิ่ม ATK 50% 1 turn นะฮะแล้วก็ critical ก็ติดมาบ้างเผื่อเล่นในด่านแบบด่านปกติธรรมดาธรรมดาเนาะเผื่อจะได้มีโอกาส critical เพิ่มขึ้น แล้วก็หลบก็ติดมา5ให้อยู่แล้วนะสำหรับสีม่วงนะครับประมาณนี้นะแล้วผมก็ใส่ไป equipment ไว้ด้วยนะใส่ไป equipment บวก ATK นะครับ400 ATK ทำให้มันตีแรงขึ้นไปอีกนะครับผมประมาณนี้นะโอเค ก็ทีมก็อยู่ได้หลายทีมนะประมาณเนี้ย6ทีมเลย ทีมหลักก็จะเป็นทีมของ Vegeta Family Pure Saiya แล้วก็ Full Power นะครับ Super Saiya ก็อยู่ได้นะ4ทีมนี้น่าจะโอเคสุดผมว่านะ4ทีมนี้ Super Saiya Vegeta Family Full Power แล้วก็ Pure Saiya Android Cell Saga นี่ก็อยู่ได้แต่ว่าแบบ ผมว่าทีมมันยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะมันแบบทีมมัน buff มาน้อยไง ผู้นำมันนะมัน buff มาน้อยมันไม่ได้ buff ATK นะครับมัน buff แค่ HP กับ Defense มาเยอะเฉย ATK buff มาน้อยมากก็เลย อาจจะไม่เหมาะเท่าไหร่แต่ถ้าใครเล่นแบบเล่นชอบเล่นสายถึกสายแท้งก็จัดทีม Android Cell Saga ไปเล่นได้เลยเพราะว่ามันเลือดเยอะนะครับมัน buff เลือดมาเยอะนะ ประมาณนั้นนะครับโอเคนะก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันจะเก่งขนาดไหนสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับเวลาเล่นใช้งานจริงนะนี่ผมได้มา 100% ด้วยนะจะดูกันว่ามันจะตีแรงขนาดไหนแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับใส่ equipment มาเป็น equipment บวก ATK 400 ถ้ากับว่าจะได้ buff เพิ่มมาอีกนะครับ400แล้วก็ buff บวกกับเปอร์เซ็นต์แบบ passive อีกก็เพิ่มไปอีกเยอะนั่นแหละนะครับมาดูกันว่ามันจะตีเท่าไหร่นะ status ATK อยู่ที่ 14,000 นะครับอันนี้14,000นะ ประมาณนั้นนะครับก็โอเคไปลุย นะครับมาลุยเลย เล่นในทีมของ Full Power นะครับทีมโบลี่ จะได้ buff ATK แบบเต็มที่นะครับ buff มา 170% นะ เพราะว่าผมมาอยู่ทีมเดียว <laughs> ทีม Vegeta Family ผมก็ไม่ได้มี LR 4 ปีไงก็เลยไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับนั่นแหละ ยังอยากได้อยู่เหมือนกันนะ LR 4 ปี Vegeta เนี่ยเพราะผมไม่มีเลยแล้วก็อยากได้มาเป็นผู้นำมากนะ อยากได้มากเลย ไม่รู้ว่ากาชามันจะวนมาตอนไหนนะไอ้4 ปีเนี่ยโอเคนะครับเปิดมาอย่างนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมว่า ลิงก์ก็ครบใช่ไหมลิงก์ครบหรือเปล่าลิงก์กับโบลี่มันได้อะไรบ้าง แต่ที่แน่คือเฟส battle นั้นได้แน่นอนนะครับ โอเคลิงก์ครบเลยนะมีลิงก์นี้ด้วยนะ 10% ATK ไปอีกโอ้มาแน่นอนรอบนี้แล้วเปิดมาแบบ full power ด้วยเพราะอย่างที่บอกถ้าเลือดเต็มก็คือยิ่งโหด ยิ่งเลือดเยอะยิ่งดีนะครับประมาณนี้แล้วก็มี sup ให้กับไอ้นั่นด้วยนะ sup Android เอ้ย sup Vegeta Family ของตัวฟรีนะครับให้กับพวกเบจิต้า 30% นะโคตรแรง <laughs> มันต้องแรงแน่ๆรอดูกันนะว่าจะเท่าไหร่แล้วเจอ Android ด้วยนะครับจะทำการ critical ชัวร์ๆอันนี้ มันจะเป็นการการันตี critical นะ ตีไป1 ล้านตอนนี้โอ้โหตายเลยสุดยอด มา เท่าไหร่1.9 ล้านนะครับไม่2 ล้านเหรอวะนึกว่าจะถึงไม่ถึงเฉยเลยอย่างวะ2 ล้าน 9 ล้าน 9โอเค2 ล้าน 9 critical 2 ล้าน ตี 1.9 ล้านเองเหรอวะ <laughs> ไม่ถึง2 ล้านเลยนะอันนี้ อุตส่าห์มี buff แบบ support มานะsupport ก็มีลิงก์ก็ครบ นะ ผมว่าเนี่ยมันน่าเมื่อกี้น่าจะถึง2 ล้านนะแต่ไม่ถึงวะ status ก็โอเคนะไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไป 14,000 ATK อ่ะ แต่ว่ามันผมว่ามันน้อยกว่าพวกตัวปกตินะ แน่นอนเป็นตัวตู้ธรรมดาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองให้โอเมก้าไปวน turn นะฮะจะได้ sup อีก 40% เพิ่มนะ เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนะครับตีไป1.9 ล้านนะถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่นะใช้ได้แหละไม่ได้แย่เท่าไหร่ นะ ถ้าในด่านอะไรอย่างเงี้ยด่านที่เจอกับ Android ที่เป็นศัตรูเนี่ยจะเหมาะมากเลยจะได้ critical ชัวร์ๆ 1.9 ล้านแล้วกันการันตี critical ก็เป็นอะไรที่ดีแหละผมว่านะ การันตี critical แบบตี 1.9 ล้านนี่ถือว่าดีมากนะ แต่ถ้าเล่นด่านธรรมดาผมว่าไม่ค่อยเหมาะนะตัวนี้อาจจะไม่ค่อยมี ลูกเล่นอะไรมากมายอาจจะไม่ค่อยได้โชว์อะไรเท่าไหร่เนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเล่นในด่านธรรมดาแบบไม่มีนั่นนะ ไม่มีแล้วไงไม่เจอศัตรูที่เป็นเพศ Android อาจจะไม่ได้โชว์ พลังสูงสุดนะ โอเค มารอบนี้ เลือดยังเต็มเหมือนเดิมนะครับ defense เท่าไหร่ขอ defense ก่อนแล้วกันนะ defense นี่100,000นะครับถือว่าโอเคนะ ได้ sup ATK defense ด้วยแหละจาก support แต่ถึง100,000ได้ถือว่าโอเคแหละผมว่าใช้ได้เลยนะฮะ ตัว 55% ของเราไปจะใต้เปลี่ยนร่างตีไป 1.6 ล้านนะครับผม แล้วรวมไม้ตายมาเท่าไหร่วะเนี่ยสีแดงด้วย <laughs> โอ้โหซุปเปอร์เบจิต้า130,000จุกไปเลยเรียบร้อย2.1 ล้านรอบนี้นะครับ มันแรงเพิ่มวะเฮ้ย2.1 ล้าน ลิงก์กับไอ้นั่นใช่ไหมเบจิต้าเปลี่ยนร่างเป็นร่างซุปเปอร์เบจิต้าได้ไงร่างเหมือนกันเลยตีแรงเหรอ แต่ลิงก์ก็น่าจะเข้ากันนี่ใช่ไหมลิงก์กับบูลลี่น่าจะโอเคกว่าก็น่าจะได้หมดทุกลิงก์เลยปะโอ้โหตีแรงมากตัวนี้ เลือดเหลือ1แล้วไหม <laughs> เลือดเหลือ1อีกแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการ heal ก่อนแล้วกันนะ heal ก่อน heal ก่อน จะได้เลือดเต็มนะครับ ถ้าเลือดเต็มเดี๋ยว ถ้าเลือดไม่เต็มเดี๋ยวมันจะเบจิต้าจะตีไม่แรงนะครับ นั่นแหละ ก็มีข้อเสียตรงที่ว่ามันต้องใช้เลือดในการเล่น <laughs> เหมือนโกคู3เลยอ่ะ เหมือนร่างที่ใช้พลังงานเยอะนะซูเปอร์เบจิต้าใช่ไหม เหมือนโกคู3ก็คือเหมือนร่าง3นะครับ ได้ใช้พลังงานเยอะแล้วก็ เคลื่อนที่ช้า แต่หมัดหนักอะไรอย่างนี้ นะ ปิดฉากไปซะ เลือดเหลือติ่งเดียว เหลือไว้ทำไม ตาย คีเน่ ไปเลยบูลลี่ turn หน้าก็เป็น phase สุดท้ายแล้วนะสำหรับด่านนี้ เป็นสีฟ้าด้วยนะครับ ก็ไม่ได้แพ้ทาง มาดูกันนะครับ turn นี้ก็มีโอเมก้า support นะ จะตีแรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ลิงก์กับเวจิต้าเซีย2ด้วย แต่ถ้าลิงก์กับร่างซูเปอร์เบจิต้าแบบร่างเมื่อกี้น่าจะโอเคกว่านะ ใช่ไหม แต่น่าจะโอเคแหละ ร่างนี้ก็ลิงก์ด้วยกันได้ดีอยู่ เพราะว่าเป็นเวจิต้าตัวเดียวกันไง มันคือเวจิต้าเหมือนกันอะไรก็น่าจะลิงก์กันได้โอเคนะผมว่า น่าจะโอเคแบบโอเคมากๆระดับหนึ่งเลยผมว่านะ แบบนี้เลย โอเค มา defense 150,000เพราะว่า buff defense มาจาก support นะครับ อันนี้ก็ข้ามไปไม่เกี่ยวแล้ว แต่ถ้าผมไม่ได้ใช้ defense ไม่ได้ใช้ item เพิ่ม defense ก็จะประมาณอยู่ถ้า100,000เหมือนเดิมอะอยู่ที่ 100,000 เหมือนเดิมเรื่อง defense นะครับ ประมาณแสนแสนกว่าได้ ถือว่าโอเคนะ defense 100,000เนี่ยพอรับ damage แบบธรรมดาธรรมดาในด่านยากๆได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นด่านแบบอย่างเช่นด่าน UI ร่าง phase สุดท้ายสีม่วงอะไรเงี้ยอาจจะโดนตบแรงแล้ว <laughs> 100,000 คงไม่พอ โดนแรงแน่นอน 2,400,000 นะครับ โอเคอยู่นะ เตะไข่ไป ศอกหลัง นี่มันท่าในเซลล์ ท่าเซลล์ชัดๆ ศอกหลังเนี่ย โอเค นะ สวยงาม critical ชัวร์ๆนะฮะ การันตี critical เพราะว่าเจอ Android แต่ถ้าไม่ได้เจอนี่ตีไป 2,400,000 ก็เข้าโอเคผมว่านะ ถ้าแบบว่าเป็นศัตรูธรรมดา อย่างเช่นพวกชาวไซย่าปกตินะ มันก็เดี๋ยวต้องลองเล่นด่านธรรมดาเนาะ นี่ก็คือเล่นแบบเจอศัตรูที่เป็น Android นะครับ ถือว่ารีด damage ได้ดีนะ จะได้แบบรีบปิดฉากเร็วๆนะฮะ เพราะว่ามัน critical ไง การันตี critical ถ้าใครมีแล้วแบบต้องใช้ตัวละครในการต้องใช้เหรียญเปลี่ยนร่างในการเปลี่ยนร่างเป็นตัวละครพวก Android อะไรเงี้ย ก็ไปเล่นด่านเกเหรียญมันได้เลย แล้วก็เอาตัวนี้ไปเล่น เอาตัวนี้ไปลงเล่นด้วย ไอ้ซูเปอร์เบจิต้าเนี่ย ตัวแบกชั้นดีเลยนะ <laughs> ช่วยได้แบบหลายด้านมาก เพราะว่า critical แล้วก็ตีแบบ แรงแรงมากนะฮะ แรงมาก บูลลี่จะฆ่าได้ไหม น่าจะได้อยู่มั้ง 1,700,000 ถ้ามันไม่ติดเบิ้ลไม้ตายนะ ฆ่าไม่ได้หรอกนะ ติดหรือเปล่า รอชม โอ้โห ตายเลย <laughs> ผมไม่ได้เล่นด่านอีเวนต์ปกติมานานเลยรู้สึกแบบมันตายง่ายมากเลยนะ <laughs> บอสตายง่ายมาก ตีเป็น1,700,000ตายเลย 3 หลอด critical โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาไปจัดทีมใหม่สักครู่นะ ลองเล่นทีมอื่นบ้าง แล้วก็ไปเล่นในด่านที่แบบว่าไม่ได้เจอศัตรูให้ Android จะเจอแบบศัตรูธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย อย่างเช่นแบบตัวละครพวกตัวดีทั้งหลายแหล่ นะ ก็โอเค ไปดูกันเลย โอเคนะครับ มาทีมเพียวไซย่านะ มี support 2 ตัว พลากัสกับทาเลสนะครับ แต่ว่าทีนี้มัน buff มาแค่ 150% นะหัวท้ายเลย เพราะว่าผู้นำเต็มของเพียวไซย่าไม่มาเลยนะ <laughs> ผู้นำแบบ 170% ไม่มีเลยนะฮะมีแค่สูงสุดประมาณ 150% ป่ะผู้นำแบบเต็มๆของมันนะของเพียวไซย่า ใช่ไหมรู้สึกน่าจะใช่แหละ นะ เป็นผู้นำที่แบบธรรมดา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 แต่ว่าผู้นำเต็มไม่มาเลย เหมือนผู้นำมาจินบูอ่ะมาจินบูซาก้ายังไม่มีผู้นำ 170% เลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะกักทำไมนะน่าจะเก็บไว้ใช้กับผู้นำในตัวละคร350 ล้าน M อะไรนะเพราะว่าน่าจะเป็นตีของมาจินบูซาก้าน่าจะใช่ นะครับโอเคเปิดมาถือว่าดีลิงก์กับเบจิต้าเปลี่ยนร่างด้วยนะฮะ ผมว่าลิงก์กับเบจิต้าเปลี่ยนร่างน่าจะเป็น best duo ของมันนะสำหรับเบจิต้าสีม่วงตัวนี้ซุปเปอร์เบจิต้าเนี่ย น่าจะสุดยอดแล้วแหละผมว่าลิงก์กับไอตัวสีเหลืองอะเบจิต้าสีเหลืองเปลี่ยนร่างนะน่าจะโอเคสุดละ นะเพราะว่ามันเด้ง NK มาเยอะมากเลย มาเท่าไหร่ครับเปิดมา1.9 ล้านนะอ้าวแรงกว่าตอนเปิดในทีม Full Power เฉยเลย น่าเป็นเรื่องลิงก์แหละผมว่าเรื่องลิงก์น่าจะโอเคกว่านะแล้วเบิ้ลด้วยโอ้โหเบิ้ลแล้วก็เพิ่ม NK 2.1 ล้านนะจาก1.9 ล้านเป็น2.1 ล้านไปเลย นี่แหละเยี่ยม โชว์ไปหน่อย โอ้โหตายเลยสุดยอดฮะเก็บคนเดียวเพราะการติดเบิ้ลของเขานั่นเอง นะ อย่างที่เห็นนะตีไป1.9 ล้านรอบแรกรอบ2 2.1 ล้านนะครับเพิ่มมาแสนกว่าได้เลยอ่ะเพิ่มเยอะนะเว้ยเยอะนะ นี่แหละเลยอัพเบิลมาเลยดีผมว่าเบิ้ลเลยดีมากนะ โอเค แบบนี้ เดี๋ยวเพิ่งรีบตีเดี๋ยวบอสมันตายเร็วเกินไป <laughs> ทาเลสต้องวน turn นะทาเลสวน turn ไป turn ไปแล้วกันนะโอเคมาดูกัน แล้วเจอกับสีเขียวด้วยนะสีม่วงชนะธาตุนะครับเอาแล้ว โอเค defense 120,000นะครับผมมี support AK Defense นะเพิ่ม โอเคนะ defense 120,000นะ support แหละ แต่ถ้าเล่นจริงก็เป็นอย่างนี้แหละมันก็ต้องมี support อยู่แล้วเนาะเวลาเล่นจริงอ่ะถือว่าโอเคนะ defense 120,000ใช้ได้เลยว่ะ จะตีเท่าไหร่รอบนี้2 ล้านอ่ะ ถึง2.1 ล้านอ้าวตีเท่ารอบ2ใน turn ที่แล้วเลย2.1 ล้านเว้ยแรงว่ะ อยู่ในทีมเพซย่าแล้วแม่งแรงขึ้นนะเนี่ยแล้วเบิ้ลอีกรอบโอ้โหเบิ้ลธรรมดาตกใจอุตส่าห์ติดเบิ้ลแล้วติดเบิ้ลธรรมดานะ ถ้าเบิ้ลไม่ตายนี่ก็เจ็บอ่ะตายแน่นอน นะ ผมว่าแม่งน่าอัพเบิ้ลให้มันสุดๆไปเลยวะเนาะอย่างงี้ เพราะว่าไงมันก็ตีแรงอยู่แล้วแต่ว่าเผื่อ critical มาก็ดีนะแต่จริงๆถ้าผมจะอัพจริงๆผมว่าน่าจะอัพ critical มาแค่6ก็พอแล้วมั้ง แต่มันคงอาจจะน้อยเกินไปนะ คือผมน่าจะอัพแบบเบิ้ลแบบ สุดๆไปเลยแล้วก็อัพคีมาแค่6พอนะ อะไรแบบนั้น แบบว่าเบิ้ล15อะไรเงี้ยแต่ก็คงจริงๆอย่างนี้ก็ได้แหละแล้วแต่คนจะอัพนะ แต่ผมเพิ่งมาเห็นว่ามันก็โอเคไม่ได้แย่เกินไป แต่ถ้าเป็นด่านยากๆด่านศัตรูก่อเยอะๆนี่คือก็ตีไม่เข้าหรอกนะถึงจะเป็นสีม่วงก็แล้วแต่ต้อง critical อย่างเดียวถึงจะตีเข้านะ อันนี้ แล้ว turn หน้ามีทาเลสไป support ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอชมกัน เราก็ต้องภาวนาอย่าให้มันโจมตีไม่ตายใส่เราเข้าแรง <laughs> เดี๋ยวเลือดไม่พอนะ เลือดจะเหลือน้อยเอา เดี๋ยวจะไม่ได้โชว์เต็มที่ อันนี้ก็เลือดเด้งมาแล้วเกือบเต็มหลอดแล้วนะฮะ โอเคนะ ไม้โอเคนึกว่าจะโดนไม้ตายติดเบิ้ลโถเอ้ยตกใจหมด ติดเบิ้ลก็ดีจะได้เพิ่ม Defense เพิ่มนะครับ มันจะได้ถึกขึ้นไอมาจินเบจิต้าตัวเนี้ยผมเคยทำคลิปไอรีวิวไปแล้ว ไปดูได้เลยนะ ตัวนี้เก่งมากทำคู่กับไซยา2โกคู ECA นั่นไง รู้อีกนะว่าจะควรตีใส่ใคร ตีใส่ตัวที่บางสุดในทีม <laughs> ตีใส่ตัวที่บางที่สุดใน rotation โถยบอสมันเกรียนมาก โอ้โห แล้วเลือดเรากูต่ำมากเลยเลือดเหลือเกือบครึ่งหลอดเบจิต้าจะตีได้ไม่แรงสุดนะ แต่ก็น่าจะแรงอยู่แหละ ผมตีให้ประมาณหลัก1.7 ล้านน่าจะถึง1.8 ล้าน1.9 ล้านเออถึงอยู่ มี support แล้วก็ลิงก์ครบนะครับ นะเสียดายถ้าเลือดเต็มจะตีแรงมากนะ แต่อย่างว่าเล่นจริงมันต้องเสียเลือดอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ช่วยไม่ได้นะ ก็อย่างที่เห็น2ล้านนะครับ โอเคนะเฮ้ยหลัก2ล้านล้านเก้าล้านแปดนะครับ ประมาณหลัก2 2 2ล้านน่ะได้เป็น damage แบบปกติสุดแล้ว2ล้าน damage แต่ว่าปกติปกติเลยนะ2ล้านโอ้หลบด้วย หลบเฉยเลย โชว์ไปดิ นี่มันจะโชว์หลบทุกคลิปที่กูโชว์ตัวละครหรือไงวะฮะตอนเล่นจริงๆ ไม่เคยจะหลบให้หรอก พูดเลย ไม่เคยสักครั้ง นะ800,000ปิดฉากซะ เรียบร้อยอ้อ critical โอเคนะครับผมมา อันนี้ลิงก์อาจจะลิงก์ไม่ดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเบจิต้ากูไปเป็นร่าง god แล้ว <laughs> เปลี่ยนเป็นร่าง god แล้วนะ ผมแดงแล้ว เรียบร้อยซูเปอร์ไซย่าไม่มีแล้วนะฮะ โอเค แต่ว่า turn นี้เจอกับศัตรูสีเป็นสีเขียวนะ เราจะชนะทางธาตุได้ แต่รู้สึกว่าลูกแก้วพอเปล่าวะ พอเนาะ พอแหละ โอเค มา อันนี้แบบ no support นะครับ defense เท่าไหร่ defense 170,000อันนี้คือผมใช้ item ไปนะ ใช้ item เพิ่มเลือดไป กูก็ลืมแล้ว <laughs> ดูตลอดว่า defense เท่าไหร่ แต่เพิ่ม defense ทุกครั้งที่ทำการดูเลยแม่งให้ตายเถอะนะ โอเค ไม่เป็นไรมาดูกันรอบนี้ตีเท่าไหร่นะครับ1.7 ล้านนะ อันนี้ เนื่องจากว่าลิงก์ไม่พอนะ อันนี้ผมเลือดเต็มมานะ buff มาเต็มที่แล้วสำหรับ passive มันเลือดเต็มแล้ว ตายเลยเรียบร้อยนะ1.7 ล้าน damage นะครับ แรงไหมก็โอเคนะระดับหนึ่งเลย แต่มันลิงก์ได้ไม่โอเคด้วยแหละเลยตีเบาลงมานะครับปกติจะตีประมาณหลัก ถ้าลิงก์ครบหรือว่าอะไรครบแบบทีมดีลิงก์ด้วยกันดีนะแต่ประมาณหลักแบบ1.9 ล้านเก้าเออ1.9 ล้านถึง2ล้านแบบ damage ปกติแบบไม่มี support นะ แต่ถ้ามี support นะครับก็ตีมาหลัก2ล้านบวกได้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเวลามี support แบบเลือดเต็มหลอดเนี่ยมันจะตีเท่าไหร่ มันจะตีแบบสูงสุดของมันได้เท่าไหร่ แต่ก็น่าไม่น่าเกิน2ล้าน5มั้งประมาณ2ล้านไม่น่าเกิน2ล้าน6อะนะฮะ2ล้าน5ผมยังไม่เคยได้นะ แต่ก็น่าไม่น่าเกินขนาดนั้นนะไม่น่าถึงด้วยซ้ำนั่นแหละแต่ถือว่าโอเคนะ เป็นตัวละครที่เหมาะกับการเล่นในด่านของ Android มากนะครับ ถ้าใครแบบมีตัวนี้แล้วก็แบบต้องการที่จะผ่านด่าน Android หรืออะไรก็แล้วแต่ SBR Android ไม่สิ SBR ที่เจอกับซูเปอร์ Android เยอะๆหรือว่าอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นในการเลือกที่จะเล่นนะครับ โอเคเลยนะเออมันเป็นตัวละคร สำคัญในงาน Android มาก <laughs> อย่างที่บอกว่าตัวละครในเกมนี้มันสำคัญทุกตัวนะครับ อยู่ที่มันจะเหมาะกับด่านอะไรมากกว่าอะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมาะกับพวกด่าน Android นะ แล้ว art ภาพสวยมากนะครับ มันมีเซลล์อยู่ใน art ได้ไง มันแปลกดี ปกติตัวละครแต่ละตัวมันจะมีแค่ตัวเดียวๆ คือตัวนั้นอยู่ใน art อย่างเดียวใช่ไหมล่ะ นี่มันมีเซลล์ไว้ด้วย ศัตรูอยู่ใน art เดียวกัน <laughs> ดีมากอันนี้นะ เท่มากนะฮะ ฮาตรงเซลล์แม่งทำหน้าแบบทำหน้าจุกนี่แหละนะ หน้าแบบ หน้าแม่งแบบ ไม่สมควรเป็นตัวร้ายอ่ะ เหมือนเป็นลูกกระจอกอ่ะ <laughs> หน้าตอนโดนเตะนี่คือแบบโอ้ใช่เลยนะนั่นแหละ อันนี้ก็คือ art ของมันนะครับ ถือว่าสวยมาก ผมชอบ art ร่างนี้มากเลยนะ ตอนการ์ดออกมาแรกๆนี่ผมว้าวกับ art มากเลยนะ ให้คะแนนอยู่ที่9เต็ม10เลยนะ ผมชอบมาก มันดูสวยมากเลยนะ นั่นแหละ สัมผัสได้ถึงพลังความแรง พลังความเคลื่อนไหวนะฮะ มันจะมีเส้นๆตรงนิ้วด้วยนะ เห็นไหม เป็นแรงแบบแรงดันนะแรงดันเส้นนะชอบมาก ลูกเตะพิฆาต <laughs> นะนั่นแหละ อันนี้ก็คือเบจิต้า ซุปเปอร์เบจิต้าสีม่วงนะครับ ก็อย่างที่เห็น ถามว่าโอเคไหมโอเคระดับหนึ่งเลย เยี่ยมมาก เก่งกว่า ผมว่าเก่งกว่าไซยา3โกคูมั้ง ที่ผมรีวิวไปคลิปเมื่อวานนี้ ผมว่าเก่งกว่า มันมีได้หลายงานมากกว่านะไซยา3มันต้องแบบ มันต้องเลือด มันก็เก่ง มันก็ไม่มีตัวไหนเก่งกว่ากัน แต่ผมว่ามันก็โอเคเท่าๆกัน แต่ผมว่าตัวนี้เก่งกว่า ผมว่านะตัวนี้น่าจะเก่งกว่าระดับหนึ่งเลยนะ แต่ว่ามันก็เกือบพอๆกันแหละผมว่านะ นั่นแหละ ตีก็แรง ตีแรงได้เลยอะตีแรงใช้เล่นเลยนะ2 ล้านได้ตลอดเลย ถือว่าดีแล้วนะครับ นั่นแหละ ก็เป็นตู้ธรรมดานะที่ทุกคนสามารถเปิดได้เลยจากกาชาธรรมดาธรรมดากาชาไหนก็ได้ นั่นแหละ ก็ขอให้ได้แล้วกันนะใครไม่เคยมีนะครับ เป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เก่งมากเลยนะ นั่นแหละ ก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย